บังมัดลงมาวันแรก
มาถึงบังอะ บังมาวันแรกก็เอาเงินสดมาใส่สร้อยทองสร้อยเพชรแหวนเพชรมาถึงก็ฟาดซื้อโทรศัพท์ลาหมูอะไรก็หรือใครแล้วลาหมูของเตยนี่แหละรู้สึกว่าไปสงขลาด้วย
ครับ น้ำหมู น้ำหมูอะ
ไปก็คือเหมือนกับว่าคือแกก็หาซื้อโทรศัพท์เลยจากช่วงนั้นโทรศัพท์เครื่อง 3-4 แสนชุดนี้ไปขึ้น700,000อะ
โอ้โห
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อ๋อคือคดีที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยมันมีการได้อภัยมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่เจนได้อภัยถูกไหมเพราะว่าคดีเนี่ยเขาตัดเป็นเขาแยกเป็นคดีคดีคดีในการได้อภัยก็แยกเป็นคดีคดีคดีแล้วก็เหลือต่ำกว่า20แล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยได้ลงมาอ๋อ
ได้ลงข้างล่าง
ทีนี้ได้ลงข้างล่างแล้ว
พอลงล่างก็คดีที่ว่าที่ยังเหลืออยู่ก็ตัดสินมาก็ชั้นต้นตัดสินมาติดปั๊บอุทธรณ์ยกอุทธรณ์ยกฎีกายกไปบ้างก็เลยเหลือโทษที่ว่าคือเราสามารถอยู่ที่นั่นได้
อ๋อก็คือว่าคดีที่เหลือไม่มีผลที่มาบวกอย่างคดีที่บอกว่าได้อยู่ก่อนแล้วเนี่ยยกฟ้องมั่งอะไรมั่งถูกไหม
ใช่ครับ ยกฟ้องมั่งลดโทษมั่งยกรอมั่ง
คือมารวมๆกันแล้วก็คืออยู่ที่เรือนจำนี้ได้
ใช่ครับพอลงจากค้างซอยก็อยู่ที่สุราษฎร์อยู่4 ปีก็โดนย้ายไปสงขลา
โดนย้ายในข้อหา
ที่พลได้ไป3 คนนะมีผมมีบอยประภาสแล้วน้องคงบุญคงตามมาเหมือนกันไปแล้วก็ผมไปลงแดน4บอยประภาสลงแดน3น้องคงลงแดน5ก็ไปลงแดน4ปั๊บก็ค้างซอยอยู่ก่อนเดือนหนึ่งพอลงซอยปั๊บก็ซื้อสับก่อนเลยตัวแรก
ตอนนั้นโทรศัพท์เครื่องอะไรฮะ
270,000
โอ้โห รุ่นอะไรฮะ
C5 โนเกีย
C5 โนเกีย
ผมกดใช้ได้3 วันเจอเด็กพื้นที่จี้จับอีกแล้วก็มีปัญหาเกือบจะทะเลาะกันครั้งแรกเลยสงขลาเกือบจะทะเลาะกันผมก็เลยโดนย้ายแดนก่อน
ครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นเจ้าที่ก็
แล้วก็ลูกพี่เขาก็ย้ายแดนผมเลย
ทางนู้นเขามีลูกพี่
ใช่เขาเป็นลูกที่ผมเพิ่งไปไงเพราะสุราษฎร์ตอนนั้นคือทั้งเรือนจำมันมีอยู่4 คนคนสุราษฎร์แล้วมันมี6 แดนอยู่แดนละคนแดนละคนนะฮะแล้วผมก็ย้ายจากแดน4ไปแดน1อยู่แดน1ก็
คนสุราษฎร์
ได้ประมาณ3 เดือนก็โดนกลับแดนสี่ทะเลาะกับเด็กพื้นที่
เรื่องเกิดจาก
คำพูดคำจามากกว่าข่มเหงมากกว่า
เขามาพูดข่มเหงใส่เราใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตรงเขาอยู่ตรงไหน
เขาอยู่ใต้นอน
เขาอยู่ใต้เรือนนอนเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ก็นั่งคุยอยู่ครับ
นั่งคุยกันอยู่ของบรรดาเพื่อนเขา
ครับ
แล้วพี่อยู่ไหนฮะ
ผมก็เดินมาจากใต้ขังเหมือนกัน
เดินมาคนเดียวเลย
มือมาคนเดียว
พร้อมกับมีเก้าอี้คือเก้าอี้นั่งโต๊ะเก้าอี้นั่งโต๊ะไม้ถูกไหมฮะ
เก้าอี้ตัวนึง เก้าอี้นั่ง ใช่ครับ
ถือมา
ก็ตีเลย
เดินมาที่กลุ่มเขา
ก็ ครับ
แล้วก็ฟาดลงไปที่
ฟาดเข้าเนี่ยแต่ควาดหัวแล้วก็คือเขาเอี้ยวหรอก
ก็คือว่าพี่เดินมาเนี่ยเขาเห็นพี่แล้ว
เขาเห็นฮะ
ใช่ไหมฮะก็ถือเก้าอี้มาพอพี่ง้างมาปุ๊บเนี่ยเขาคือถ้าเขาไม่หลบเนี่ยโดนหัวเพราะว่าพี่เล็งหัวเขาเห็นพี่ง้างมาเขาหลบปุ๊บแต่คือว่าโดนแต่โดนตรงนี้
ใช่ ครับ
ปังกี่ทีครับพี่
ได้ทีเดียว
ทีเดียวแล้วเขาก็
เดี๋ยวพวกเขาลุกก็ชุลมุนกัน แต่เจ้าที่มาก็จับแยกครับแล้วเขาส่งผมเข้าแดนกับแดนใน
ก็จับเราย้ายแดน
ใช่ครับ
ไปที่แดน
แดนสี่อะแดนเดิมเข้าไปแดนสี่ทีนี้ก็เหมือนกับว่าจะโดนบีบหนักครับพี่ถึงผมมาเหมือนว่าคือเราก็อยากโตใช่ไหมฮะซื้อโทรศัพท์ใหม่เสร็จปั๊บก็เหมือนเดิมอีก
ยังไงฮะโดนเหมือนเดิมคือ
ก็คือโดนจี้เหมือนเดิมอีก
โดนจี้อีกแล้วทั้งที่เคยก่อนหน้านี้ก็คือโดนอยู่แล้วเคยโดนมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่รอด
โดนจี้แล้วคนเดิมไหม
ก็พวกเดิมๆ
แล้วพี่ไปทำที่ท่าไหนเขาเห็นหรือว่าเขาสืบทราบหรือว่าเขามาเจาะพี่เองเลยเขาตั้งใจที่จะให้จับพี่เลยใช่ไหมเขาถึงมาจี้พี่เนี่ย
เขามาขอรายเดือนผมให้แล้ว
คนที่จี้เนี่ยนะ
ใช่เสร็จปั๊บก็คืออีกคนมาอีกจะเอาอีกมันเหมือนกับว่าคือมันมากเกินไป พอหลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็โดนแกล้งเรื่อง ห้องเยี่ยมญาติเยี่ยมญาติเสร็จเขาเอายามาใส่ในชื่อผม
ยาอะไรฮะ
ยา
จำนวนเท่าไหร่ฮะ
ขีดหนึ่ง
1 ขีดพอเยี่ยมเสร็จ
เขาค้นเสร็จแล้วอยู่ก็เขาก็มาเรียกผมบอกว่ามียาอยู่ในของฝากชื่อผม
โอ้โห มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ก็ผมก็ไม่รู้อะก็คือมันมาในขนมหวานเลยฮะติดมากับถุงเฉาก๊วยอะแต่ว่าคือพอเขาชิมแล้วคือมันเขาจิ้มแล้วเขาชิมแล้วมันขมแล้วเขาตรวจแล้วมันก็เลยขึ้นสารเมต
อ๋อแล้วของฝากนี่คือว่าของฝากมาจากบ้านนะ
ญาติผมอะก็คือพอเขาสอบญาติผมญาติผมบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงอะเอามาฝากแล้วก็เจ้าที่เขาไม่ให้เขาบอกเกินน้ำหนักเกินเอาให้ญาติผมแล้วญาติผมก็เลยใส่ชื่อผมเข้ามา
นี่ดวงซึ่งแม่พี่ไม่รู้
ก็โดน แม่ไม่รู้
พี่ก็ไม่ได้สั่งถูกไหม
ใช่ใช่
ของที่สั่งคือแม่เขาเอามาแค่นั้น
ใช่อะ
แต่นี่เขาฝากแม่มาด้วย
ใช่
โอ้โห นี่นะอุทาหรณ์สอนใจนะผมแล้วเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะหลังจากนั้นปุ๊บอยู่ดีมาเรียกเราไป
เพราะควบคุมกลางอะ แล้วดีแม่ผมไม่โดนจับด้วยแต่ยังดีที่ว่าเขาไล่กล้องหน้าห้องเยี่ยมอะ
ครับ
เขาเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งส่งให้เขาก็วิ่งตามจับผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงคนนั้นวิ่งออกไปที่รถ
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้รู้และตั้งใจ
ใช่ แม่ผมก็เลยไม่โดนจับ
อือหือ
แต่ผมก็เคยโดนแจ้งคดียาไปก่อน
ค่อยมาสืบกันอีกทีแต่เบื้องต้นคือของมันมาชื่อคุณ
ใช่ใช่ ใช่
ต้องแจ้งคดีฟ้องมาเป็นชื่อคุณ
ใช่
ถูกไหมนำของสิ่งผิดกฎหมายเข้าเรือนจำถ
ใช่ ใช่ครับ
ูกไหมในประเภทนี้นี้
ใช่
คนเราอยู่เฉยๆแท้ไม่ได้ทำด้วยซ้ำไม่ได้สั่งด้วยแต่มาเป็นคดีซะงั้นต้องมาเสียเวลาอะไรต้องมานั่งปวดหัวอะไรติดคุกก็แย่อยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้รับเรื่องไป
ก็โดนย้ายแดน
อืม
จากแดนสี่ไปแดนหนึ่งกับแดนเดิมอีกไปค้างซอยอยู่3 เดือนแล้วก็ผมก็แดนสองอ่ะก็ไปเจอพี่สุขใช่
พิสุทธิ์ใต้นะ
ใช่ครับแกก็สอนก็ปั้นผมขึ้นมา
ในคำสอนที่แบบว่าที่เราจำได้แม่นๆเลยคือคำสอนเขาที่เขาพูดว่าอะไรสอนไว้ว่าอะไรฮะ
คือ เป็นจิโก้ต้องรักษาคำพูดได้คือไม่เอาเปรียบเพื่อนคือไม่รังแกใครประมาณนี้ฮะแล้วก็แกก็สอนผมในวิธีเรื่องหาตังค์ข้างในเลยเนี่ยก็แกก็ลงทุนให้ผมซื้อสับให้ผมแล้วก็ให้ผมเปิดบอลเก็บเงินเก็บตังค์เกเรไม่เอา
อืม อืม
จาไม่เล่นแกก็ดัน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 เราให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแกก็สอนผมเลยว่าคือการในการแบบอยู่ในสังคมคุกความเป็นผู้ใหญ่อะไรเนี่ยคือจะใช้คำพูดคำจาเหมือนเด็กจะพูดอะไรไม่คิดแต่รุ่นพี่ก็ต้องไหว้ให้เกียรติ
อืม
รุ่นน้องก็เหมือนกันก็คือถ้าเขาสมควรคือที่เราจะยกมือไหว้ได้ก็ไหว้ เหมือนกับว่าคือไม่เกี่ยวว่ารุ่นพี่รุ่นน้องแต่คือมันอยู่ที่ว่าใครวางตัวยังไงมากกว่า
อืม ก็คือว่าเส้นทางต่อไปนี้จะบอกว่าเส้นทางพี่ต่อไปนี้ก็คือว่า
ใช่ ก็คือ
พี่สุมอบให้พี่เป็นคนที่ดำเนินการต่อรับเรื่องต่อจากเขา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก็คือบทบาททุกอย่างจะคือว่าทุกอย่างจะเป็นของพี่หมด
แกก็จะบอกว่าเออเนี่ยไปนี่นะทำนี่นะ
อืม
ทีหลังก็ผมแกก็ไม่ต้องใช้ผมแล้ว
ครับ
ผมจะรู้เวลาแล้วเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปแล้วจนว่าผมย้ายแดนเพราะว่าคือเหมือนกับว่าโทษเราน้อย
อ้าว อืม
และคือในความมั่นคงอ่ะคือเหมือนกับว่าเขาอยู่แต่คือคดีความมั่นคงเหมือนกับคดีพวกสามจังหวัดคดีหนักๆอะฮะ
อืมก็เลยต้องออกจากแดนนั้นมา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วอยู่กับเขานานไหมระยะเวลา
ผมอยู่กับพี่สุขประมาณ
ในแดนสองเนี่ย
เกือบปีครับใช่
ทีนี้พี่ก็ย้ายจากแดนสองไปอยู่ที่
สองเป็นแดนสามก็พอเข้าแดนสามเสร็จปั๊บพี่สุขก็ฝากก็เหมือนเดิมฝากเจ้าหน้าที่ไว้ฝากพ่อบ้านตรัง
อืม
พัทลุงก็ฝากไว้แล้วทีหลังก็ผมก็ขึ้นเป็นพ่อบ้าน
ทั้งหมดประมาณกี่คนเลย
ประมาณ30กว่าคนนะแล้วก็จะมีบ้านภาคกลางที่ย้ายมาแล้วก็พี่สุขจะโทรฝากพี่เขาจะโทรมาฝากว่าเฮ้ยรับชุดอยุธยาไว้ด้วยรับชุดชลบุรีไว้ด้วยรับเด็กระยองเข้าบ้านด้วย
ครับ แล้วในการใช้ชีวิตในสถานะที่เรายืนเป็นพ่อบ้านแล้วทีนี้
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมในการควบคุมในการดูแลหรือมีปัญหากับบ้านนู้นบ้านนี้ไหม
ส่วนมากจะเป็นเรื่องการเล่นการพนันมากกว่าเปิดบอลแม่งเวลาแทงได้เอาพอแทงเสียบอกรอก่อนมีปัญหาก็ตีกันบ้างต่อยกันบ้างทะเลาะกันบ้างเจ้าเหล็กแทงกันบ้างก็ประมาณนั้นมันก็คือเหมือนก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะคือจะหนักหนาทุกไฟต์ไงฮะยกพวกกันบ้างแต่ก็คือถึงเวลาคือเจ้าที่เข้ามาก็แยกกันทันประมาณนี้
ครับ อืม อืม
มีการหนักๆเลยก็ ไฟแผลเปตองมากกว่าผมเล่นเปตองพนัน
พี่เป็นคนเล่นเองเลย
ผมคนเล่นเองแล้วก็ชนะแล้วเขาบิด
คนที่เล่นกับเรา
ใช่
ไม่ยอมจ่าย
ใช่
การเดิมพันนี่เยอะไหมจำนวน
ก็ได้เสียประมาณ3-4 แสนนะฮะ
3-4 แสนนะโหแล้ววันนั้นเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะเล่นแล้วเบ็ดเสร็จแล้ว
370,000
370,000 บาทพอถึงเวลาเคลียร์ต้องจ่ายเขาไม่ยอมจ่าย
เหมือนกับว่าคือเราเลิกกันตอนบ่ายสอง
ครับ
ตั้งแต่เช้าเลิกบ่ายสองบ่ายสามก็4 โมงขึ้นห้องนะฮะ
ครับ
ขึ้นห้องมาแล้วคือ6 โมงเย็นก่อน6 โมงเย็นหรือก่อน2 ทุ่มอ่ะยังไงก็คือต้องเคลียร์ยอดเข้าบัญชีแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วเป็นไงพี่เช้ามาแล้ว
ไม่เสีย ไม่เสีย
เงินไม่เข้า
เช้ามาก็ล่อเลย
ยังไงฮะเช้ามาลงขังมา
คือเช้ามาลงขังมาก็ผมเลยไปถามก็บอกก็ยังไม่มีผมบอกก็ไม่มีอ่ะโอเคมาคุยกันมานั่งคุยกันก็พาเดินมาหลังกันนอนมาเสร็จผมก็ล่อเลยตีไปหลายที่อ่ะ
ในการตีพี่เอาอะไรตีฮะ
เอาหินอะ
หินซึ่งอยู่บริเวณนั้น
อยู่บริเวณนั้นต่อยกันก่อน
ก็ต่างคนต่างต่อย
ใช่ฮะ
เขาก็สู้เราถูกไหมฮะ
เขาสู้เราเสร็จก็ผมเซมาดีก็เจอหินมาดีที่เปลี่ยนตีเลย
ก็คือว่าเป็นการตัวต่อตัวถูกไหม
ตัวต่อตัวตัวต่อตัวแต่หลังจากนั้นก็คือก็มีเหตุการณ์พวกเขามาเพราะเขาเด็กทุกที่
ก็คือเหตุการณ์ต่อเนื่องกันเลยถูกไหมหลังจากต่อยเสร็จแล้วพี่หยิบหินมาตีหัวเขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ครับมา
พวกเขานี่เห็นก็มา แล้วพวกเราล่ะแล้วพี่ล่ะ
พวกผมก็พร้อมอยู่แล้วเพราะตอนที่ทะเลาะกันพวกน้องๆผมก็เห็นแล้ว
แต่บริเวณเรือน หลังเรือนนอนนี่คือ
พื้นที่บ้านผม
เป็นพื้นที่บ้านของเรา
ใช่ก็ผมจะนั่งกินข้าวหลังกันนอนก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าก็วิ่งเข้าหากันนิดนึงแล้วก็เจ้าที่มา
ครับ
ต่างฝ่ายต่างแยกแล้วก็พอนี่ปั๊บเขาจะเรียกก็เขาเรียกไปคุยก็บอกจบแล้วเขาจบเขาย้ายแดนทั้งคู่
ก็เรียกเราสองคน
ใช่ฮะ
และสุดท้ายแล้วเงิน 370,000 ของเราได้คืนไหม
ได้
แล้วเขาก็มาโอนคืน
คือเหมือนกับว่าคือเจ้าที่ก็บอกแล้วคือมึงแพ้มึงก็ต้องจ่าย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมาสาวคุกสงขลาจนมานี่มาบันเทิงอีกรอบก็ตอนที่บังหมัดย้ายลงมา
บังมัดคลองตัน
คลองตัน
ย้ายมา
แต่น้ำท่วม
โอ้ปี 2554
54ใช่ฮะ
ซึ่งตอนนั้นย้ายมาลงแดน
สาม
ซึ่งเป็นแดนของพี่เจนอยู่
ใช่ใช่แล้วพี่สุ
โอ้โห
กก็โทรมาว่าให้ดูแลบังด้วยแต่ผมไม่ต้องดูแลบังหรอกเพราะบังมาถึงบังก็ดูแลก็ทั่วเลย
เป็นไงบ้างขอเล่าให้ฟังหน่อยนิดนึงบังมัดลงมาวันแรก
มาถึงก็บังอ่ะ บังมาวันแรกก็เอาเงินสดมาใส่สร้อยทองสร้อยเพชรแหวนเพชรมาถึงก็ฟาดซื้อโทรศัพท์ลาหมูอะไรก็หรือใครแล้วลาหมูของเตยนี่แหละรู้สึกว่าไปสงขลาด้วยเออ
ครับ น้ำหมู น้ำหมูอะ
ไปก็คือเหมือนกับว่าคือแกก็หาซื้อโทรศัพท์เลยจากช่วงนั้นโทรศัพท์เครื่อง3-4 แสนชุดนี้ไปขึ้น700,000อะ
โอ้โหเพราะอะไรอ่ะ
ก็ต่างคือจากต่างคนต่างมีทุนคือชุดนี้ก็อยากใช้ชุดนี้ก็อยากใช้คนที่มีโทรศัพท์คือเขาก็ขายเขาก็เอาราคาเขาก็ดีดราคาขึ้นเลยเพราะชุดนี้ไปคือมีตังค์ทั้งนั้นบางไปได้ไม่ถึงเดือนมันก็เปิดบ่อนแล้ว
จาก 3 7 เป็นบ่อนเขาคุมเองเลยก็คือบ่อนเขาเปิดขึ้นมาใหม่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อะ
เขาไม่ได้ว่าไปเอาของใครหรือว่าไม่ได้อะไร
ใช่ครับไม่ได้ของใครเขาเปิดนี่เลย
เอาระบบเขาไปลงเลย
ใช่
โอ้โหบางมัดนี่นะแดนปวดไหมพี่แดนสามอยู่กันแบบว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไร
เล่นสามเหรอ ไม่มีปัญหาป่วน
อืม อืม
แต่ป่วนบ่นกับเจ้าหน้าที่
อืม
จู่โจมไม่ได้จิตเลยเพราะว่าชุดนั้นมานี่คือแบบจะสั่งยากับสั่งโทรศัพท์เยอะมากหลังจากนั้นก็ปกติดีฮะ
ครับแล้วอยู่ทันที่เขา
ออกโรงพยาบาล
ใช่
ทันฮะ
ทันใช่ไหม
ทันฮะตอนบังอยู่ออกโรงพยาบาลบังอยู่ชั้นสามบังออกไปโรงพยาบาลครั้งแรกเป็นปัญหากลับมาก็บังบอกโอ้ยอยู่นี่ตีหม้อไปด้วยปีหญิง
อืม
มาเมาแอเลยเสร็จแล้วพอรอบสองเกมรถฟั่ม
อืมเรียบร้อยก็อย่างที่พีเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
เนี่ยนะก็คือนี่หนึ่งคนนะที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆสบายแล้วอะ
คือบังมานี่พอบังมานี่คือเศรษฐกิจในแดนจะดีขึ้นเลยอะ
ดีขึ้นเลยการกินการอยู่การนอนการ
ใช่ฮะ คือกับข้าวเจ้าหน้าที่เนี่ยจากที่ว่าแบบเขาเอาของไม่ค่อยอร่อยมาขายอ่ะพอบางพวกชุดบางวัดมานะราคาขึ้น
อืม
แต่มันเมนูที่แปลกขึ้นอ่ะเยอะ
โอ้
กับข้าวเจ้าหน้าที่อ่ะเพราะว่าคือเจ้าหน้าที่เขาสามารถส่งกับข้าวเขามาขายได้นะ
ครับ
ให้กับร้านค้า
ครับ
แล้วเราสามารถสั่งได้แต่กินอะไรได้กิน
แล้วก็มาโดยในนามเจ้าที่จัดทำมาให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพี่เจนปล่อยที่สงขลาเลยไหมหรือว่าฮะ
ผมปล่อยเขาบินฮะ
อ้าวแล้วมีเหตุอะไรยังไงถึงจะต้องไปปล่อยเขาบินทั้งที่
ก็มัน
อยู่สงขลาก็ทุกอย่างก็
เหมือนกับว่า
ลงตัวหมดแล้ว
ยุคมันก็เหมือนยุคมันก็ว่ามันเรือนจำเขาเริ่มบีบเรื่องโทรศัพท์เรื่องการมาบีบหนักปี58ที่มากวาดล้างจนเกือบจะหมดเลย
ปีอะไรฮะ คสช.เริ่มเข้ามาระบบเขา
ใช่ใช่อะ ใช่ใช่ทหารตำรวจจะเข้ามา
ครับ
จะบ่อยมาก
อือฮึ
จนว่าโทรศัพท์ก็พุ่งไปเครื่องละล้าน
โอ
ล้านแสน้
ยผมนี่
ผมซื้อแพงสุดก่อนย้ายไปเขาบินก็1,170,000
โอ้โห
โนเกียC5
ข้างนอกไม่มีนะราคาเนี้ย
ไม่มีหรอก
ต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวนะรุ่นนี้
ไฟฉาย ไฟฉายซัมซุงฮีโร่ยังไงเครื่องละ700,000เลย
โอ้โห อยู่ข้างนอกเตะทิ้งหล่นเก็บข้างลงข้างทางยังไม่อยากเก็บกันเลยนะ
ใช่ ใช่
อยู่ข้างในมีค่านะซัมซุง
มีค่า
ฮีโร่เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะหลักแสนนะ
ฮีโร่มีค่า ฮีโร่เครื่อง700,000
โอ้โหนี่นะ
ไฟฉายก็เครื่องประมาณ7-8 แสนเหมือนกัน
ทีนี้แล้วมันจับพลัดจับผลูยังไงแล้วพี่ไปโดนจับเรื่องอะไรล่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคสช.มาเข้ามาระเบียบเข้ามาแล้วเกี่ยวอะไรพี่ต้องย้ายแดนคืออะไรไอ้ย้ายเรือนจำ
ผมมัน เหมือนกับว่าคือคำว่าพ่อบ้าน อิทธิพลมันก็เริ่มเราก็เริ่มรู้จักเลยคือตามเจ้าหน้าที่อะฮะเจ้าหน้าที่เขาคือคนอื่นเข้าแดนมาเขาก็เรียกเราไปพบเฮ้ยดูแลหน่อย
ชื่อติดอยู่ในท็อปติดปากติดหูเจ้าหน้าที่
ครับ ใช่คือเจ้าที่คนไหนเข้าคือถ้ามาเข้าเวรแดนผมก็คือต้องเรียกผมไปคุยเฮ้ยเดี๋ยวแต่งงานหลานเฮ้ยเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ดูแล
อืม เจ้าภาพด้วยหน่อยเป็นเจ้าภาพ
ใช่ใช่ใช่
จัดไป
แต่เจ้าภาพเดือนละเกือบ30 วันเลย มี30 วันเจ้าภาพละ25แล้ว
งานมาเกือบทุกวันเลยนะเกือบครบ 30 วันเลยนะครับ
เออฮะ ผบใหม่มาชุดเก่าโดนย้ายหมาเลย
โอ้ยล้างบางหมดเลย
ชุดที่เราคุยได้ฮะ
จบเลยโอ
บีบ้
ยล้างไพ่ใหม่หมดเลยนะยกชุดเลย
บีบ แล้วก็เหมือนกับว่าพอทีนี้คือเขารู้ว่าใครมีโทรศัพท์เขาจะย้ายแดนไปว่าแดนสี่เหรอ
อืม
แดนสี่เนี่ยคือหัวหน้าหวานจะแรงมากมือปราบเรือนจำเลยฮะ
ต้องรู้จักเลยใครอยู่ในยุคนั้น
จับคือ แกจับคือแกจะอภิสิทธิ์กว่าเพื่อนเลยคือผบให้อภิสิทธิ์กันเลยว่าจับได้ตีได้ซ้อมได้คือถ้าแกรู้ว่าแดนสองใครมีโทรศัพท์แกสามารถข้ามเดินข้ามแดนจับได้เลย
โอ
ไปเรียกมาตีแล้วเอาโทรศัพท์เลยเขาก็เลยย้ายผมจากแดนสามไปไว้จากแดนสามไปไว้แดนสี่
้ อือฮึ
ก็ไปอยู่แดนสี่ก็ไปค้างซอยก่อนลงซอยมาก็ ซื้อเนี่ยคือซื้อเครื่อง170,000อ่ะ
ครับ
ซื้อในแดนแกก็ซื้อจากลูกน้องแกเลยก็เสียรายเดือนเดือนละ200,000แต่จนว่าก็คือเหมือนกับว่าลูกน้องเขาจะย้ายแล้วก็เขาเอาชื่อลูกน้องเขาออกเขาเอาเราใส่แทน
เนี่ยนะที่มาที่ไปก็โดนจับย้ายไปก็ว่าโดนเสียบชื่อไป
เทียบชื่อ
ทั้งที่ชื่อเราไม่ได้อยู่ในล็อกย้ายหรอก
เพราะตอนนั้นคือถ้าพูดผมเหลือโทษคือถ้าอภัยมาอีกผมได้อภัยเมษา58เมษาก่อนย้ายตอนนั้นโทษผมเหลือไม่เยอะแล้ว
ครับเหลือเท่าไหร่ฮะ
เหลืออยู่ถ้าได้อภัยอีกลูกผมก็รอดท้องแล้วรุนย้ายก็ถึงว่าผมก็ไปแต่ก็รุนย้ายจากสงขลาว่าไปอยู่ไปเขาบินมา
อืม ไปที่เรือนจำกลางเขาบินนะฮะก็เป็นเรือนจำที่3
เขาบิน ลงรถปั๊บโดนเละเลย
โดนเละเลยเหรอเจ้าหน้าที่รับน้องอีกแล้ว
รับเต็ม
โอ้โห
เรียกชื่อเลยไหนคนไหนชื่อเจนชื่อวิรัตชูมือดิชูมือปั๊บปั๊บเสยเลย
อืม โอ้โหเข้าหน้าเลย
จะใช้หมอบพอมันเรียกปั๊บพอผมเงยหน้าปั๊บมันก็เตะกว่าจะเข้าแดนกว่าจะเข้าขึ้นซูเปอร์แม็กได้ผมโดนแบบหน้าแดนทุกแดนอะทุกด่าน
ทุกด่านก็คือ
กว่าจะเข้าถึงแม็กได้ก็โดนทุกนั่งอะ
อือฮึอ่า
ประมาณ3,000 ถึง 4,000อะ
โอ้โห
ขาอ่อนอะขาแบบว่าไม่ไหวแล้วยางแตกแล้วอะ
ยาง ยางแตกเลยใช่ไหม
แล้วโดนกระโดดกรอบพอไปถึงหน้าแดนก็โดนเตะก่อนเลย
อือหือ
ดื้อเหรอ
อืม
กระด้างกระเดืองเหรอมานั่งไม่พร้อมรับไม่พร้อมก็เอาใหม่ขึ้นใหม่ทันทีกว่าจะถึงก็ในสุดไปก็ฝ่ายคุมกลางก่อนแล้วไปทางขวามือไปทางศูนย์กรรม
นี่นะ อืม
แดนห้าแล้วไปแม็ก ก่อนจะเข้าแดนก็โดนหลายพันน้องๆผมแล้วก็พวกผมบางคนสลบ
อือหือ
ราดน้ำโยนจับโยนใส่รถเข็นเลยแล้วก็ทีหลังก็
แล้วสุดท้ายก็
ขึ้นแม็ก
จับเราไปขังที่แม็ก
ผมไปรุ่นที่3
อืม
ผมอยู่แม็กปี4 เดือนคือเขาเอาเราลงมาไม่ได้เพราะมันไม่มีที่นอนรองรับเรา
ครับ
อยู่จนว่าคืออยู่จนกว่าคือเขาจะระบายในแดนออก
ครับ
ไปอื่น
อืม
แล้วก็เอาเราลง
อื
ผมก็เลยอยู่แม็กปี4
ม
เดือน
โอ้โหเกินระบบเขาอีก
ผมย้ายไปตอนนั้น80 กว่ากิโลผมอยู่
น้ำหนักเราอะนะ
ใช่
อืม
80 กับ 90
อ่าฮะพอเข้าไปอยู่แม็ก1 ปี 4 เดือนลงมาเหลือกิโลฮะ
60ได้ไหม
โอ้โห ต้องบอกว่าระบบแม็กเนี่ยมันทำให้แบบว่า
มันระบบแม็กเหรอข้าวกล่องแค่เนี้ยซุปเปอร์แวร์
ครับอือฮึ
แล้วก็ผ่าครึ่ง ข้าวแล้วก็ผ่าครึ่งแกงจืดแกงเผ็ด
อืม
แค่นั้น
อืม
แล้วก็มีแค่คือมื้อละแวร์
ครับแค่นั้นไม่มีไม่อิ่มจะเพิ่มเติมไม่มี
มัน ไม่อิ่ม เพิ่มเติมไม่มี
อืม
เพราะมันขึ้นมาคือคนละแวร์กินผักบุ้งไซโคลนอยู่ปี4 เดือน
ผักบุ้งอะไรนะ
ไซโคลน
ผักบุ้งไซโคน
ก้านเท่านี้อ่ะแล้วพอผัดมาน้ำดำปีอ่ะ
ผักบุ้งไซโคนเนี่ยที่มาที่ไปของผักบุ้งไซโคนนะ
คิดว่าน้ำคิดว่า เคี้ยวแล้วคือมันเป็นกากแล้วอ่ะคือมันไม่ย่อยอ่ะ
มันเหมือนมันอยู่โคนแบบว่าโคนแบบโคนสุดๆเลยอ่ะ
ใช่ข้าวต้มจะมาผักบุ้งบ่อยมาก ไม่ผักบุ้งก็คือผัดมะเขือ
ไม่แปลกใจนะจาก80เหลือ60โล
ใช่อ่ะ
อ่ะทีนี้ลงมาก็เข้าไปที่แดน
แดน 9ผมไปเจอพี่ณชนะดวงรัตน์
อืมครับ
แล้วก็แต่ผมจะกินข้าวอยู่กับเบิร์ดประชาชื่น
ครับ
พ่อบ้านแดน5
ครับ
ย้ายออกจากแดน5ไปอยู่แดน9แล้วก็เจอใครต้องเจอแม่งปากดำโอ๊ตคอลาย
อืม อืม
ก็เจอ
ครับ
แดน9มาแล้วผมอยู่แดน9ตอนนั้นฝึกแถวอยู่ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วก็ได้อภัยสิงหา9ก็เรียกปล่อยแล้ว
ก็เลยได้ปล่อย
เป็นไงฮะความรู้สึกรู้แล้วเราได้ปล่อยวันนี้
29 ผมว่าคุกสงขลากับเขาบินสอนอะไรเยอะเลยฮะเพราะเขาบินนี่คือเขาใจสวดมนต์เช้าเย็นเลยอะ สวดชินบัญชรพาหุงมหากา ถ้าจะลงแม็กก็คือต้องท่องให้ได้ด้วยตัวต่อตัวกับเจ้าที่เลย
ถ้าท่องไม่ได้ก็ขังอยู่งั้น
อยู่ต่อมันเป็นอะไรที่ดัดนิสัยคนได้ดีอะหน้าหนาวเลยแบบหนาวเลยปากแตกฉีกหมดอะเพราะมันอยู่ชั้นสี่อะแล้วลมมันโกกอะลมหนาวคือช่วงหน้าหนาวนี่น้ำไม่ต้องอาบเลยใส่ชุดหลวงห่มสามผืนปูนอนผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่งหมอนผืนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็คือหมอนไม่มีหรอกปูนอนสองชั้นช่วงหน้าหนาวคือไม่มีคืนไหนที่นอนหลับสนิทเลยเย็นทะลุผ้า
สูงอะนะ ครับ ทรมานจริงนะในการที่หนาวจนนอนไม่ได้เนี่ยยอมรับในระบบของคุกสมัยนี้ก็คือระบบแม็กนะคนเกเรมันเกเรจากไหนอะมาอยู่แม็กเนี่ยต้องมี
ใช่ ใช่ ผมเห็นจ่อยหมด
นี่นะแล้ววันที่ได้รับอิสรภาพเหรอเป็นไงพอถึงวันนั้นแล้ว
วันนั้นเหรอดีใจแต่ว่าผมก็มานอนโรงพักลาดลี4 คืนเคลียร์คดีอายัดในเรือนจำ
อ๋อคดีที่อยู่ในเรือนจำตอนนั้นมีคดีอะไรบ้างจากเรือนจำไหนบ้างครับ
ใช่ทำ จากเรือนจำสุราษฎร์2 คดีทำร้ายร่างกายสงขลาก็มีโทรศัพท์แล้วก็คดียา
และผลสรุปนะทุกคนก็คงจะอยากรู้แหละว่าอาญาขีดนั้นที่เข้ามาฝากในชื่อของพี่เจนคดีนั้นสิ้นสุดแล้วเป็นไงบ้าง
ผมต้องเสียตังค์
เพราะอะไรฮะ
สั่งไม่ฟ้องคือถ้าผมไม่เสียตังค์ตรงนั้นคือผมก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำสงขลาต่อเพื่อต่อสู้คดีกว่าจะสู้คดีเสร็จไม่รู้ใช้เวลา3 เดือน5 เดือน6 เดือนปีเราไม่รู้ไงเรายอมเสียตังค์ตรงนั้นเลยดีกว่า ได้กลับบ้านเลยก็ปล่อยจากลาดลีเลยเหมือนว่าคือทางโรงพักสงขลาเขาโทรบอกว่าปล่อยตัวได้เลยผมไม่รับตัวแล้ว
เช็คแล้วไม่มี
เช็คได้ไม่มีอะไรครับ
ยงอายัดไม่มีคดี
ก่อนกลับบ้านหมดไปประมาณแม่ผมอะหมดไปประมาณเกือบ700,000
เนื้อทั้งหมดติดทั้งหมดเลยเนี่ยฮะเท่าไหร่รอบนี้จากโทษ107 ปี 4 เดือน
ผมติด11 ปีแล้ว
11 ปีกับ3เรือนจำ
ใช่
เคยเจอประสบการณ์เรื่องผีเรื่องอะไรไหม
เคยเจอแต่ว่าเพื่อนนอนข้างแล้วไหลตายไปเฉยๆอยู่ๆ
เขาเป็นอะไรฮะเขาเป็นโรคประจำตัวหรือเขาเป็นอะไร
ก็ตอนหัวค่ำก็นอนเล่นกันอยู่พอตกดึกผมไป เดินเขาเนื้อเย็นตัวเย็นไปแล้วไหลตาย
แล้วซึ่งก่อนหน้านั้นเขามีโรคประจำตัวไหมหรือเขาอ่อนแอหรือว่าเขาเป็นขี้โรคให้เราเห็นไหม
ไม่มีอะไรก็เตะ ก็ซ้อมมวยกับผมอยู่แล้วก็ปั้มมวยกับผมอยู่ก็เตะบอลอะไรด้วยกันอยู่ก็ใช้ชีวิตปกติไม่มีว่าจะเป็นโรคเป็นอะไรนะ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรานอนกับเขาเขาเสียชีวิตนอนกับเรากี่ชั่วโมงหรือว่าเสียชีวิตตอนไหนนอน
ไม่รู้ ผมมารู้ตอนว่าเขาเสียแล้วตอนสว่างแล้ว
ตอนนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของหลวงเจนนะผมนะซึ่งเป็นหัวเรือสุราษฎร์นะครับได้มาถ่ายทอดของเราก็11 ปีเต็มๆเนื้อนะครับที่ผ่านมาผมอยากจะถามหลวงเจนนิดนึงว่าสิ่งที่
ครับ
สูญเสียในการที่เราอยู่ข้างในเนี่ย11 ปีเนื้อเนี่ยกับการอยู่ใน3เรือนจำเนี่ยมีสูญเสียอะไรไปบ้างครับ
ครอบครัวก่อนผมติดคุก
ครับ
ผมก็คือเราก็เคยมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว
ครับ มีเมียมีลูกครับ
ใช่ มีได้ผัวใหม่ลูกก็ยังก็ลูกก็อยู่กับเขาแล้วก็ญาติที่ว่าเรารักๆก็เสียไปหลายคน
อือฮึ
หรือที่เราไม่ได้อยู่กับแทนคุณแล้วไงคุณพ่อเสียแล้วเหลือแต่คุณแม่ครับช่วงนี้ คุกสอนให้เราเปลี่ยนนิสัยได้เยอะนะจากคนใจร้อนก็คือกลับมาใจเย็นได้อะไรที่ว่าไม่สมควรแลกเราก็ไม่แลกคือเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นเราถ้าแบบมันไม่หนักหนาจริงๆอะไม่มาแบบมาชี้หน้าด่าแม่อะไรประมาณนี้ก็คือเราปล่อยได้
นี่ฮะเช่นตัวอย่างของพี่เจนนี่เองนะก็คือวันปล่อยจนถึงวันนี้6 ปีแล้ว
ใช่ครับโอเค
กับการเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอตัวเองที่คุกให้อะไรกับเขามาที่ระบบแม็กสอนอะไรให้เขารู้มานะครับแล้วเขาก็มายืนอยู่ในสังคมต้องบอกว่ากลับตัวกลับใจ
ใช่
100% แล้วก็มายืนได้แบบว่าสง่าผ่าเผยโดยการที่เป็นเถ้าแก่แล้วนะต้องบอกว่าลูกน้องเขาเยอะมากนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านเล็กๆนะเป็นร้านใหญ่มากนะแล้วก็กว่าจะมีวันนี้
100% ก็
ผ่านอะไรมาก็
ผ่านอะไรมาเยอะครับตังค์ที่หาได้ตอนสงขลาไปเขาบินก็หมดครับเพื่อนโกงหมดปล่อยเขาบินมาก็เหมือนกับว่าคือก็มันรับตึงใหม่แต่ยังดีที่ว่าคือแบบแม่แกก็ยังเชื่อเราอะว่าคือเราสามารถเติบโตได้แม่ก็ให้เงินมาก้อนมาทำมาลงทุนนะ
จนทุกวันนี้ก็มีอย่างที่เห็นนี่
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ช่วงนี้ก็ยังทำอยู่รับจำนำกับปล่อยรับขายฝากที่ดินอะไรประมาณนี้ฮะ
ก็ใครที่สนใจนะก็ติดต่อได้ที่พี่เจนนะผมและนี่ก็คือประสบการณ์ชีวิตนะผมของกาลครั้งหนึ่งของพี่เจนนะผมนะหรือหลวงเจนเรานะอยากจะให้ฝากข้อคิดนะครับถึงน้องๆที่ดูพี่เจนอยู่นะว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงนะครับ
ได้ครับ ข้างนอกลำบากมีร้อยกินร้อยดีกว่าอยู่ข้างในเพราะคุกเมื่อก่อนผมว่าคุกสบายกว่าตอนนี้เยอะ
ครับ
แต่คุกตอนนี้หนึ่งแน่นแออัดสองข้าวหลวงแกงหลวงชุดหลวงคุณมีเงินก็คือมีเงินในบุ๊กล้านคุณก็กินได้แค่วันละ300ที่คุกสุราษฎร์นะโอ้โหผูกเป3 ชั้นนะ
โอ้โห
ใครอยากเข้าไปก็เข้าไปผมบางคนผมไม่เอาติดคุกมันสนุกอะ
ครับ ครับ
บางคนห้าวก็ห้าวแต่ว่าถึงเวลาเสียน้ำตาทั้งหมดอยู่ข้างนอกอดมื้อกินมื้อยังดีกว่าสำหรับผมว่านะกับให้ไปติดคุกตอนนี้ไม่เอา
นี่นะข้อคิดของหลวงเจนสุราษฎร์คือสำหรับผมเนี่ยขอฝากข้อคิดนิดนึงกับเรื่องพี่เจนนะที่มาเล่าเรื่องคือเรื่องที่ต่อคดีมาที่มาเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุคุกกันเป็นอย่างนี้ฮะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่คุณน่ะอยู่ในเรื่องราวที่มันแบบว่า ซวยอ่ะ
สัตว์อยู่ในสถานการณ์ซวย
อยู่ในสถานการณ์ที่ซวยแล้วคุณไม่สามารถที่จะมาบอกว่าผมไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่งผมไม่เกี่ยวคือเขาไม่ฟังเรานะคุณต้องรับไป
ใช่ คุณรับไปก่อน
ผลจุดจบยังไงไม่รู้แต่ชื่อตรงนั้นมันมีคุณ
คือคุณรับไปก่อนตั้งกรรมการสอบยังไงคุณผิดไม่ผิดค่อยว่ากัน
หรือว่าเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอ่ะกล้องอ่ะมันมีคุณยืนอยู่ตรงนั้นคุณจะเกี่ยวไม่เกี่ยวคุณเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะเกี่ยวไม่เกี่ยวคุณจะใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องรับจบรับเจ็บในเหตุการณ์ในชุลมุนแบบนั้นด้วย
ใช่ครับ
นี่นะผมว่าไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรการันตีได้เข้าไป32จะออกมาครบ32หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณนะพี่เจนนะครับที่มาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานนะครับให้กับน้องๆทางช่องกาลครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับ EP นี้ผมกับพี่เจนสุราษฎร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ